อะไรอีกเนี่ย boss fight เหรอ เฮ้ยมีหัวที่5โผล่มาอ๋อหนวดขาเคน ใส่แล้วโอ้โห เฮ้บ ไปแล้ว นี่คือปลา secret ทั้ง3ตัวครับราชาที่คุมน่านน้ำอันนี้ไว้อุ้ย ของจริงจัด ต้องช่วยกันดันปะเนี่ยโอ้ยโอ้ยเลย เอาเซียน โอ้โหจริง สุดแล้วพี่แดงสุดแล้วพี่แดงโอ้พี่แดงก็สุดแล้วนะพี่แดงก็สุดนะ ทันไหมทุกคนโอ้เหลือ ไม่มีเพื่อนหรอ เอ้ยโอ้โหเวลาเหลือๆทุกคนยังไงก็ทัน ไปครับ ไปครับ เฮ้ย เอ้ยโอ้โหประตูเปิดเหือ มีเวลาไหมเนี่ยมีเวลาไหมเนี่ยอ๋อไม่มี เฮ้ย Here we go มาแล้วครับ New location อะไรอีกเนี่ย boss fight เหรอมาเจอกันหน่อยเหอะเจอกับเบ็ดคาเคน อย่าให้ต้องเจอเบ็ดเวลพัน Come on cutscene มาครับ เดินเข้ามาทำหน้าตามึนๆนะแล้วเหมือนจะเจออะไรอ๋อหนวดคาเคน โอ้ยเดินมาเท่ๆครับชุดไอรอนแมนแบบ Mark 3 1 2 3 4 4หัว เฮ้ยมีหัวที่5โผล่มาอ๋อหนวดคาเคน Come on อ๋อต้องครับไอ้นี่เหรอเขาเรียกกันนะผมจำไม่ได้ทุกคนอุ้ยมันจะกัดผม เฮ้ย หลบก่อนโธ่ไม่เท่าไหร่เราผมเล่น God of War มาก่อนอุ้ยตัวผมวิ่งเร็วขึ้นแล้วอะ My God อุ้ย เหมือนจะโดนอะ แต่ว่าไม่แรงเท่าไหร่ไม่ถึงแก่ชีวิตเฮ้ยผมมาถูกทางหรือเปล่าอ่ะทุกคน ผมตามขาวๆมา ไปเลยละกัน เฮ้ย โอ้โหเต็ม แบบเต็มๆอ่ะไปบอสของจริงหูมันเลยอ่ะ สูตรต้องมาสูตรต้องมา10 นาทีครับ10 นาทีเท่านั้นนี่เป็นไงสูตรโอ้โห มาเหอะเขาชื่อไฮด้าป่ะทุกคนมาเจอผมเลยดีกว่า อย่ามามองหน้าอย่างนี้ครับ รีบเก็บรีบไปครับนี่เซียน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 เลยทุกคนไปไม่ได้หรอ อุ้ยมา3ลูกมา3ลูกโอ้โหไม่อยากจะเชื่อหลบได้ทุกลูกมับ ไงต่อทุกคนไงต่อ ผมต้องเอาไปประกอบที่ไหนอะยิงเลยอ่ะ มาแล้ว
กาวิฟช็อปร้านบริการจำหน่ายสินค้า map ต่างๆใน Roblox มีสินค้าให้เลือกอย่างมากมายเพียงแค่กดมาที่สินค้าทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense Blox Fruits Anime Defender Anime Vanguard หรือจะเป็น map ตกปลาชิลๆก็ยังมี และนอกจากนี้เรายังมีบริการต่างๆ game pass ไม่ว่าจะเป็น AFK Farm หรือจะเติม game pass เติม Robux เราก็มีซื้อสินค้าแล้วรับของได้ที่เพจกาวิฟช็อป
มาแล้วโอ้ยโอ้ยตรงกลางไฮด้าหรือว่าตรงกลางไหนครับผมไม่เห็นสักตรงกลางเลย โอเคโอ้โหโหในกระทาซานช็อตเนี้ยโคตรพระเอกหนังบูเลยอะ ตรงกลางเลยใช่ไหม ตรงกลางข้างหน้าหรือตรงไหน หรือตรงตัว <laughs> ผมจะเลยตัวแล้วนะข้างหน้าเอาติด ผมเหยียบบนหัว อ๋อนู่นไง อยู่นู่นเลยอ่ะทุกคน วิ่ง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 โอ้โหอย่างกับกอนเอาบ่อ เฮ้ย โอ้จะล่วง อย่า ไว้หน่อยครับเชฟไว้หน่อย speed มุม up มุม up เอ้ยทีเดียว เฮ้ย โอ้โหเลือดจะหมด ดีนะเราอยู่สูงกว่า ใส่ของใส่ของ โอ้ยชิบหายแล้ว อย่าเพิ่งยิงมานะ เฮ้ย <laughs> ดีนะ cutscene ก่อน รอดตายไปที เอ้าแค่นี้เหรอเบ็ด1 ล้านอ่ะซื้อ15 ล้านไม่ได้เอา1 ล้านไปก่อนโอเคซื้อมาเลยโอ้โห-80เลยเหรอ เฮ้ยมีแข่งด้วย อุ้ย ทำไมหลอดแดงอ่ะ ฮ่าฮ่า ในที่สุดเราก็ได้เจอกันสักทีสำหรับไฮด้านั่นเองนะแน่นอนครับสำหรับลบ speed เนี่ยเขาบอกว่า95ซึ่งน่าจะเยอะ เบ็ดไหนดี no life ไหมแต่ผมจะเอาขาเค้นนะครับขาเค้นงัดขึ้นมาเลยพร้อมกับเหยื่อ speed แน่นอน เอาไปแล้วทุกคนโอ้ ยผมนั่งรีอยู่ประมาณสักพักหนึ่งอะโอเคจะหมดแล้วด้วยเหลืออันสุดท้ายครับไม่รู้ว่าจะงัดขึ้นหรือเปล่านะทุกคน สักพักหนึ่งอ้าว ผมน่าจะรีวันจนแบบ บั๊กไปหน่อยทุกคนเสียฟรีเลยนะครับรีรัวเกินนะ ออโรราก็เลยหายนะครับเอาเป็นว่าปล่อยให้เขารีไปก่อนผมก็นั่งตกไปก่อนนะ ทุกคนและนี่คือผมพลาดครั้งที่2แล้วครับสำหรับ ไฮด้าน่าจะเป็นระดับ secret นะครับตกยากเกินและนี่ก็คือชั้นที่ลึกที่สุดนะทุกคนในอัปเดตนี้ครับทุกคนอาจจะได้เห็นผมสู้กับบอสไฮด้าไปแล้วใช่ไหมนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นก่อนนะครับเรียกว่าทางเข้าก่อนไปสู้ไฮด้าครับอันนี้เนี่ยก็จะมีเบ็ด15 ล้านแล้วก็เป็นสระน้ำสายลุงนะครับแต่ว่าก็ต้องปากัวเข้าไปด้วยนะทุกคนแต่ผมมีเทคนิคง่ายๆครับที่เราไม่ต้องปากัวแน่นอนว่าจุดสุดท้ายเนี่ยจุดที่ลึกที่สุดนะครับเขาไม่มีจุด save นะก็คือถ้าเราตุยเย่ขึ้นมาเนี่ยต้องไปเริ่มใหม่นะครับที่ชั้นที่3ซึ่งไกลมาก แบบมากๆครับแต่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้เดี๋ยวให้ดูเทคนิคง่ายๆนะครับทุกคนเห็นไหมนี่คือการปากัวนั่นเองเห็นไหมครับเราต้องแบบว่าค่อยๆกระโดดและหินเขาก็จะแบบหายไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะแนะนำเทคนิคง่ายๆให้เราทำการปีนแท่งอันนี้ขึ้นไปครับแท่งคริสตัลใสๆอันนี้นะสีส้มๆเนี่ย ขึ้นไปสูงๆนะครับหลังจากนั้นก็กางร่มมานี่แค่นี้เลยทุกคน สบายๆแบบชิลๆก็ระวังล่มขาดด้วยนะทุกคน แต่ว่าการที่เราจะไปสู้กับบอสไฮด้าได้เนี่ยแล้วก็เพื่อเปิดไปนะครับเปิดไปซื้อเบ็ด15 ล้านเนี่ยเราต้องไอ้นี่ก่อนนะต้องตกปลา secret นะครับที่ผมแบบใส่ไปตอนต้นคลิปเลยนะแต่ละชั้นเนี่ยเขาจะมีปลา secret ครับทั้ง3ชั้นสำหรับตัวแรกปลามังกรครับที่เป็นเหมือนแบ็กมานี้เนี่ยก็มาจากชั้นแรกเลยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่2ครับนี่มังกรตัวที่2ผมเรียกเป็นมังกรแล้วกันนะแล้วนี่ก็จะเป็นจากชั้นที่3นะครับแน่นอนว่า secret ทั้ง3ตัวเปิดแล้วเปิดเลยนะครับสำหรับประตูแต่แน่นอนละเบ็ด15 ล้านเนี่ยผมทำการซื้อมาแล้วและนี่ก็จะเป็นสระน้ำสีรุ้งนั่นเองเหมือน rainbow ทุกคนดูเลยนะครับและนี่ก็จะเป็นเบ็ด15 ล้านแต่ถ้าทุกคนมาแล้วเนี่ยอาจจะยังซื้อไม่ได้นะครับทุกคนต้องไปปลดสมุดให้ครบ 100% ก่อนก็คือตรงนี้เป็นสมุดตรงบ่อไฮด้านั่นเองครับก็คือต้องงัดกับบอสก่อนแหละนะครับแล้วผมก็ไปตกมาจนครบ 100% นะครับเราถึงจะซื้อเบ็ดอันนี้ได้ สำหรับเบ็ดอันนี้นะก็จะมีค่า lure speed ให้ 95 มี luck 195 นะครับแล้วก็ control 0.25 ปลาไม่ได้40 น้ำหนัก infinity สำหรับ skill ของเขาเนี่ยเขามีโอกาสตกได้ปลาคูณเงินนะครับเรียกได้ว่าคูณประมาณ 11 12 หรือ 13 ได้เลยนะซึ่งผมไม่ชัวร์ว่าเขาคูณเท่าไหร่นะแต่ขายได้แพงมากและแน่นอนครับโอกาสติดง่ายมากเรียกได้ว่าเป็นเบ็ดแบบฟาร์มเงินอันใหม่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ใหม่ของเขานะอาจจะดูแบบมืดๆหน่อยนะทุกคนมองตัวอักษรครับนี่ทุกคนเห็นตัวนี้ไหมครับตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบปกตินะ ถ้าไม่ได้ติดเอฟเฟกต์จากเบ็ด15 ล้านนะเขาจะขายได้อยู่ราวๆ 3,000 แต่ถ้าติดเอฟเฟกต์อันนี้มาเนี่ยขายได้อยู่ 50,000 ครับอันนี้ก็แล้วแต่น้ำหนักด้วยอันนี้น้ำหนัก 58 ด้วยความที่ว่า stat เขาก็เก่งอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นสำหรับ enchant เนี่ยผมอยากได้เป็นแทงปลานะเพราะว่าบ่อไฮด้าเนี่ยคือปลาเขาแบบลบ speed เกือบทุกตัวและลบแบบ85ลบ70อะไรเงี้ยก็แน่นอนแหละผมเล็งแทงปลาเอาไว้แต่ว่าผม enchant ไม่ได้นะหินหมดแล้วก็ถือว่าดีนะผมอาจจะใช้ครับเพราะว่าเราแบบว่าฟาร์มเงินได้แบบเรื่อยๆเลยนะ คือปลาจากตัวละ170ขายได้ตัวละ 2,000 นะทุกคนคิดดูนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะทุกคนสำหรับ map Fisch นั่นเอง